คู่ชิงครับน้าแก่มาแล้วครับ นี่ครับ เอ เอ็ม อะไรแต่งครับ ชิงหนึ่งสองครับมาดูนะฮะ น่าจะเจอกับน้าแก่
รับทราบบอกผมเลยครับ
ช่วยร้องให้หน่อย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้ ใครจะเป็นเจ้าสนามครับมาดูครับไปแล้วครับโอ้โหเป็นไฟครับ ครับแบบนี้
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
นี่ครับผู้ใหญ่เอ๊ะครับ ผู้ใหญ่เอ๊ะครับแม่ ยิ่งใหญ่สุดยอดครับ โอ้สนามนี้สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับหัวเรือใหญ่ครับประธานนะจัดการแข่งขันครับผู้ใหญ่เอ๊ะครับ วันนี้จัดยิ่งใหญ่มากครับดูผู้ชมครับดู เยอะมากฮะติดหลังคาบางครั้งผมไม่สามารถ ซูมไปถึงนะครับ เยอะมาก มาดูผู้ชมครับ แชร์ด้วยนะครับ เก้าร้อยแล้วนะฮะเก้าร้อยแล้วจะหนึ่งพันแล้ว แชร์ด่วนๆ เกือบ หนึ่งพัน แล้วครับเกือบ หนึ่งพัน แล้วครับเดี๋ยวมีคู่พิเศษนะฮะที่ วัดกาหลงครับบางบ่อฮะสมุทรปราการครับ กับการแข่งขันเร็วๆนะครับของเราเนี่ยครับ มันกันต่อครับมันกันต่อฮะ <laughs> มาแล้วเนี่ยมาแล้ว <laughs> นอนเลยไหมนอนเลยไหม นอนเลย <laughs> ได้ที่ครับได้ที่ ไม่น่าปรากฏกายเข้ามาแปลกๆ นี่อ่ะอ่ะส่องให้ชัดๆเลยครับชัดๆเลยครับ ชัดยัง <laughs> นี่ครับก็เป็นสีสันของสนามนะสีสันของสนามครับงดงามครับ เอ เอ็ม อะไรแต่งมาแล้วครับ นี่ครับชิงหนึ่งสองครับชิงหนึ่งสองครับ นี่ครับ เอ เอ็ม อะไรแต่งครับ ชิงหนึ่งสองครับมาดูนะฮะ น่าจะเจอกับน้าแก่ อ๋อ อย่างเท่ครับอย่างเท่ครับอย่างเท่ครับ เอ เอ็ม อะไรแต่งครับ คุณผู้ชมนะตอนนี้ชิงหนึ่งสองแล้วนะครับชิงหนึ่งสองแล้ว เอ่อ ช่างใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู คุณผู้ชมฮะเรากำลังจะชิงหนึ่งสองกันแล้วนะฮะ
เอาไม้พายเกี่ยวให้ผมหน่อยนะครับ
มาครับคุณผู้ชมนะนี่เป็นคู่ชิงนะครับ
เอาไม้พายเกี่ยวเข้าให้ผมหน่อยนะครับ
คู่ชิงครับนักแก่มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในรุ่น เครื่อง K-Open เรือกระบะหัว สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ฝั่งแดงนะครับ เอมาไหลแต่งนายกเต่านะครับขอเสียง เอฟ ซี เอมาไหลแต่งนายกเต่าเลยครับเป็นกำลังใจให้นักแข่งเลยครับ แล้วก็ฝั่งน้ำเงินนะครับอบตตองเอเลสซิ่งหมูมะพร้าวนะครับขอเสียง เอฟ ซี อบตตองเอเลสซิ่งหมูมะพร้าวนะครับ เงียบเลยยังไงครับ
คุณผู้ชมครับนี่จะเป็นคู่ชิงนะฮะคู่ชิงนะครับ คุณผู้ชมครับนะฮะมาถึงคู่ชิงแล้วนะครับ นะเครื่อง K-Open นะครับหัว สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะอันนี้เป็นคู่ชิงแล้วนะครับคู่ชิงนะครับ คู่ชิงนะครับ คู่ชิงแล้วครับคุณเชียร์ใครครับคู่ชิงเชียร์ใครครับ เชียร์มาครับระหว่าง เอ เอ็ม อะไรแต่งนะฮะอบต.ต๋องนะครับ เอเลสซิ่งนะฮะหมูมะพร้าวครับ ใครจะได้ที่หนึ่งสนามนี้ครับ นะแกไหวแล้วครับไหวแล้วครับ แหมปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
พี่เป้ครับพี่เป้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับพี่เป้ครับตรงบริเวณช่วงกลางสนามนะครับฝั่งแดงนะครับ
เชียร์ใครครับนภันบอกว่าเชียร์ทั้งคู่ครับ เชียร์ใครครับเอฟซีนะแก
อ่ะกำลังไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับพี่เป้
อ่าเชียร์มาได้ครับนี่ครับ
ต่อเรือแค่นั้นแหละครับ
คู่ชิงหนึ่งสองแล้วนะครับ เอ เอ็ม ครับ เชียร์ได้ครับเชียร์ได้ครับ ชอทั้งใจครับชอทั้งใจ คู่ชิงครับคู่ชิงครับ ปล่อยครับปล่อยครับคุณผู้ชมนะนี่คือคู่พิเศษครับ
โอเครับทราบต่อได้เลยครับ พร้อมแล้วติดเครื่องได้เลยครับเส้นชัยพร้อมแล้วครับ
คู่พิเศษนะฮะมาดูนะครับ เอ เอ็ม อะไรแต่งนะฮะกับอบต.ต๋องนะครับ นะเอเลสซิ่งนะครับหมูมะพร้าวครับ ใครจะได้ที่หนึ่งที่สองมาดูกันครับ พี่เจเล่นฝั่งไหน <laughs> มาดูครับ ใครจะเป็นเจ้าสนามครับมาดูครับไปแล้วครับโอ้โหไปนะ ขึ้นได้หรือเปล่าอบตตองขึ้นได้หรือเปล่า
ยังไงครับยังไงยังไง
ยังไงครับ
เป็นอันว่า
กล้องไปสนามไม่ได้ครับกล้องไปสนามดับเฉยเลยครับ
เป็นอันว่า เป็นน้ำเงินตั้งแต่ดูข้องครับ
ใครเข้าครับใครเข้าครับงานเข้าครับ
น้ำเงินเข้าครับ
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปครับ อบตตองนะฮะเอเลสซิ่งนะฮะหมูมะพร้าวเข้าไปครับ
น้ำเงินเข้านะครับ เป็นว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกลางสนามเลยครับ
อบตตองเอและซึ่งหมูมะพร้าวนะครับน้ำเงินเข้าไปนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
นักแก่เข้าไปฮะนักแก่ได้ที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็อันดับที่สองนะครับ
และอบตตองนะครับหมูมะพร้าวเอเลสซิ่งนะครับ
เอเอ็มอะไรแต่งงานนกเต่านะครับเป็นอันดับที่สองนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเอเอ็มอะไรแต่งงานนกเต่าด้วยนะครับ
เอมาลายแต่งได้ที่สองนะครับสำหรับสนามนี้ครับ เอเอ็มนะฮะ หมูเต่าได้ที่สองไปครับ
เอาตอนนี้นะครับผมพร้อมนะครับห้านาทีนะครับเปิดให้ซ้อมห้านาทีนะครับ
โอ้นักแก่ไปคนเดียวครับแดงเข้าแล้ว นี่ครับที่หนึ่งนะฮะสนามนี้ครับ นะเครื่อง K-Open ครับหัว สิบเก้า ยี่สิบ ครับ นะแก่นะฮะได้ที่หนึ่งไปครับ
เอาเดี๋ยวกรรมการนะครับระหว่างเปิดสนามซ้อมนะครับไปเชียร์ย่ากันนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ตอนนี้ก็เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
อ่าดีเจ ดีเจแต่งคนหรือเปล่า โอ้ นะแก่ครับโชว์ครับโชว์ครับ มาสุดยอดครับ